เขาชอบกินน้ำจิ้มนี้มากๆ
นิทานเรื่องนี้บอกเลยว่า
นิวแปรงฟันยัง แปรงแล้ว แต่ยังไม่ออกเลย
การพบเจอ
เฮ้ยพี่แอนยัง
ผิดไหม ที่ไม่ไปพบเธอ ที่ไม่ไปพบเธอ
อยากตีด้วย
อาฉันเป็นดีเจให้เธอให้เธอและอาฉันเป็นดีเจให้ที
โอ้ยคุณหมอแน่ๆคุณหมอมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่น ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไ
ไกลไปไหมเนี่ยใช้วิธีจ้องเอาแล้วกันนะ
เข้ามาใกล้ เพราะว่าคอมเล็ก
การ
ดีวันก่อนวันเสาร์
ครบยังเนี่ย1 2 3 4 5 6
นิกกับคุณแจซอนไม่สบาย
ใช่ค่ะหนูหายแล้วค่ะ
สอนการ
นี่ไงหนูหายแล้วค่ะ
คุณหนูแข็งแรงแล้วค่ะคุณครู
สรุปต้องนั่งกับเด็กใช่ไหม
support
ไม่ยืน
เนียนเนียน
อ๋อตายแล้วหน้าตาก็เนียนเนียนเนาะดูเหมือนเด็กมากเลยสวัสดีค่ะจ้า
สวัสดีค่ะ
หายยางเท้าอ่ะ
แต่ตอนนี้หนูรู้สึกหนูจะปวดคอแทนค่ะคุณหมอ
มันใกล้จะหลุดอยู่แล้ว
เดี๋ยวหมอ
มันเริ่มซีดแล้ว
มียาเดี๋ยวนี้หมอมาก็บอกหมอ
เหมือนคอจะหลุดเลยครู
จะมาสอน
เอ้ยคุณหมอ
เดี๋ยวจะมีคุณหมอจะมาตรวจ
ใส่แป๊วใส่แป๊ว
นี่สอนอีกคนหนึ่งตรวจ
จะมีคนมาตรวจ ครบยังเนี่ย1 2 3 4 5 6 7
แต่วันก่อนเขาบอกว่า
แต่สวัสดีจ้า
อิดทำเป็นอยู่แล้วใช่ป่ะที่ช่วยชีวิตเบื้องต้นพอเป็นเห็นทีมงานบอก ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เป็น
ไม่ปวดเหรอ ปวดป่ะ ปวดไหม
อ๋อ
ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วที่บอกว่าจะเปิด
เก่งมากคะหนูแงะเอา
ไม่แต่ก็ไม่
ไม่เป็นไร
ไม่
ตอนแรก
เดี๋ยวหนู
เอาเบตาดีนใส่
นี่มานั่ง
นี่
วันนั้นให้อิดไว้
เดี๋ยวเป็นลมอีกรอบนึง
ยาจีนของน้อง
อ๋อโอเค
หนูใช้น้ำเกลือล้าง
จ้ะจ้ะ
ก็ห้ามใครเหยียบ
สามารถนะเนี่ยสามารถ
เก่ง
กล้านั่งที่ไหน
เอาแบบ basic basic แค่แบบเบื้องต้นให้ไปถึงโรงพยาบาลได้พอ
ยังไม่ครบ
1 2 3 4 5 6 7 8
อีกสองคนเหลือ
พี่ที เจ๊อยู่นี่
พี่ทีพี่ออฟครับสองคน
รอก่อนรอให้ครบก่อน
รอก่อนแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวจะมีให้สาธิต
เดี๋ยวขอ
ขอตัวแทนคนหนึ่งใครอ่ะสองคน
เดี๋ยวพี่จะปั๊มแล้วก็พี่แอนเขาจะเป่า
อ๋องั้นสองคน
โอเค
กลับมาได้ลง
หอมสดชื่น
สวัสดีค่ะ
โอเค อันนี้คือตัวแทนใช่ไหมคะ
ถูกครับ
อันนี้คือตัวแทน
ก็คือเดี๋ยวน้องทีเป่าน้องออฟ
ดูสีหน้า
กับพี่ออฟกับพี่ออฟเป็นหาเกิด ฟัง
ดูสิหน้าดูสิหน้า
เรารอคนต่อไปดีกว่าครับ
อ้าวเหรอ
ก็สองคนเลือกเอางั้นคนสุดท้ายที่มาก็เป็นน้องออฟต่อน้องทีแล้วกัน
สองคน ต่
างกันตรงไหน
ต่างกันตรงไหนเลย
นาเกิด
เหลือใครเนี่ยเหลือคนหล่ออีกหนึ่งคน
เรียกชัดมาก
นั่งนี่ก่อนก็ได้
คนสุดท้ายเต้นไก่ย่างนะเนี่ยมาช้า
พี่หล่อมองไม่เห็นเหลือใครเหลือออฟเหลือออฟคนเดียว อร่อยไหมวันนี้กับข้าวอร่อยปะ
อร่อยมากอร่อยค่ะคุณหมอทานหรือยัง ตัวตึงมากค่ะ
วันนี้ครัวเจ๊งง้อค่ะ
จริงป่ะ
คิดว่า
ตอนแรกมามันครัวเจ๊ง
ถ้าปั๊มตอนนี้
อาหารออกเลย
ครัวเจ๊งง้อค่ะมีข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะ
คิดว่าน้ำหนักจะเพิ่มกัน เท่าไหร่คะเมื่อ week ที่แล้วก็ไม่ได้ชั่ง
คิดว่า6น่าจะ6 โลได้
ทำไมอ่ะเปล่าก็ตอนแรกครัวเจ๊ง
ปั๊มเดี๋ยวสอนให้
กินกันจนครัวเจ๊งอะไรอย่างเงี้ย
สัปดาห์ที่แล้ววัคซีนมาแล้วเป็นไงบ้างมีใครมีปัญหา
ไม่ค่ะแข็งแรง
ไม่มีใครเป็นอะไรเลยใช่ป่ะเมื่อวานวัคซีนเสร็จแล้วไม่เอ้ยเมื่อวันจันทร์ที่แล้ววัคซีนเสร็จไม่มีใครเป็นอะไรเลยใช่ป่ะ
เกือบแอร์ดังเลย
เรียบร้อยดีไข้มีไหมพอวัคซีนเมื่อวันจันทร์เสร็จแล้วมีใครมีไข้มีอะไรไหมจ๊ะ ไม่มีเลยทุกอย่างโอ้โหแข็งแรง
ไม่มีเพราะว่าคนนั้นไม่ฉีด
มีฉีดแล้วรู้สึกว่า2 3 ชั่วโมงจะเริ่มตัวร้อนลงแล้วก็ดีขึ้นมา
หนูรู้สึกแขนล้าๆค่ะคุณหมอ
แล้วก็
แขนละลา
แขนล้า
เข็มอุ้ยหนูเจ็บค่ะตอนโดนตีเนี่ยแบบตลอดโป๊ะโป๊ะ
วันนี้เขาให้ทำให้เป็นร็อกอะค่ะเขาให้ถอดหัวโอ้ยทุกคนใส่กันสักพักเริ่มนิ่งค่ะคอไม่ไหว
คออ๋อไม่รู้แล้วว่าทำไมถึงบ่นปวดคอ
เนี่ยค่ะคอจะมาลงจากน้ำ
หนูแบบ
ล็อกกันไม่ดูสังขารเลย
จริงๆมันเป็นตั้งแต่ตอนได้รับโจทย์
เมื่อวานหนูคุยกับคุณหมอว่าเนี่ยจะไม่เป็นอะไรแล้วอะไรเงี้ยเป็นครั้งเดียววันนี้สงสัยปัญหาเกิดคุยกับคุณหมอ
พี่ทีเมื่อกี้พี่ออฟอยู่ไหน
ห้องน้ำด้วยกันแหละ
เออออฟหายไปไหนเนาะ
ไปตามออฟหน่อย
ออฟหายไปนานเลย
ตามแล้ว
เนี่ย
เพราะรู้ว่าจะต้องเป่าปากทีก็เลยไม่มา
เดี๋ยวเรามีคิวกันนะ
ไปเลย
มีใครเคยเรียนมั่ง
หนู
ไปแล้ว
เรียนที่ไหนจ๊ะเรียนที่ไหน
เรียนที่โรงเรียน
เรียนที่โรงเรียนสอนแล้วก็สบายแล้วสิเขาสอนอะไร
ก็พอเป็นนะ
ไปเลย
จะให้ใครทำให้
สุขาสุขาหรือสุขา
ต้นนี่ค่ะ
แบบนี้แล้วเป่าปากหนูด้วยถอนไม่ทัน
ใครเคยเรียนบ้างยกมือขึ้น
หนู
เขาสอนอะไรบ้างเขาสอนอะไรบ้าง
สอนเบื้องต้นว่าจมน้ำทำยังไง
แล้ว
ไปดู
ก็ลืมแล้ว
ไปดูทำยังไง ให้ฉีดเข้าไปเลย
ออกมาค่ะเพราะว่าถ้าเราจับต่อกันมันก็จะตัว
ใช้ผ้ามัดคอดีกว่าถ้าเกิดไฟไหม้ให้กลิ้งออกมาค่ะให้อยู่ในระดับต่ำกว่า
ให้ใครกลิ้ง
ให้คนที่อยู่ในภาวะนั้นให้คนลุ้นกลิ้ง
แล้วถ้ามันเป็นน้ำท่วมขึ้นมาอย่างเงี้ย
ถ้าน้ำ
ก็ว่าย
อย่างซาติก้า
ก็เอาผ้าชุบน้ำเลยแล้วก็ปิดปาก
อุดตามรูต่าง
มาแล้ว
ๆแหน่
เขารู้ว่าจะต้องออกมากันแล้วกัน
แหน่นะต้องรู้กันเหรอ
ตะโกนถามตะโกนถาม เขินมากเขิน
ไม่หรอกไม่มีอะไรมันมีสิ เข้าไปเคลียร์คิวใช่ไหมไม่ใช่เข้ามาในห้องเรามีคิวนะ
เกิดประเด็นนี้แล้ว
จริงๆเขาอยู่เขาดี
หรือว่าอาจารย์จะเริ่มเลยแล้วก็ทิ้งออฟไว้
เริ่มเลยก็ได้ค่ะพี่ออฟหัว
น่าจะกำลังเดินทางมา
เขากำลังเดินทางมาโอเค
ๆรู้ด้วยมันไกลมากใช่ไหม
บ้านนี้มันห่างไกลมาก
ไม่เป็นไรเตรียมขึ้นรถไฟฟ้า มาแล้ว
มาแล้วเข้ามาเลย
มาแล้วแบบยังไม่รู้ชะตากรรมว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้าง เป็นคน
ปะ
<laughs>
อ่ะไม่ไปไหม
ทีนี้ เดี๋ยวเริ่มเลยละกันนี่ค่ะ